แสงตะวันยามเช้าสาดส่องวัดเก่าแก่ โยมอุ้มส้ม แมววัดขนปุยคลอเคลียอย่างออดอ้อน ไม่มีใครรู้ว่าภายใต้ความซนคือดวงตาที่เฝ้ามองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทว่าเช้าวันนี้กลับมีเสียงโกลาหลดังลั่น พระพุทธรูปโบราณคู่วัดหายไป โจรป่าสองคนสะพายย่ามวิ่งหนีไปกลางดง ส้มตะคอกเสียงแหลม ดวงตาที่เคยใสปิ๊ง กลับเรืองแสงสีทองเจิดจ้า ร่างผอมบางกระโจนทะยานสูงกว่าหลังคาโบสถ์ มันพุ่งไล่ตามโจรราวกับพายุสีส้ม สองเท้าที่เคยตะกุยฝุ่นกลับเหยียบย่ำอากาศ พลังงานสีทองแผ่ออกมาเป็นเงาอสูรสกัดกั้นเส้นทางจนโจรล้มกลิ้ง พระพุทธรูปหลุดมือ ส้มคำรามเสียงกึกก้องจนโจรผวาหนีไป ชาวบ้านที่มามุงดูแทบไม่เชื่อสายตา แมววัดแสนสนนามส้ม กลายเป็นผู้พิทักษ์ที่สืบทอดพลังมานับร้อยปี ปกป้องวัดจากภัยอันตรายได้อย่างน่าอัศจรรย์ ช่างเป็นแมววัดที่พิเศษยิ่งนัก